ปูตินยิ้มกริ่ม เยอรมนีถลำทิ้งก๊าซรัสเซีย สาม ปี เศรษฐกิจพังยับ ชวนยุโรปหันหลังให้อเมริกา กลับมาซื้อพลังงานรัสเซียซะดีๆ วลาดิเมียร์ ปูติน ออกโรงยิ้มกริ่มให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้ง หลังเยอรมนีเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม นับตั้งแต่ตัดขาดพลังงานราคาถูกจากรัสเซีย แล้วไปพึ่งก๊าซ แอล เอ็น จี อเมริกา กับนอร์เวย์ที่แพงเวอร์ ยุโรปยังไม่สายเกินไปที่จะหันหลังกลับ ถ้ายอมรับความจริงในปัจจุบัน ปูตินพูดในสัมภาษณ์พิเศษกับ ที เอ เอส เอส พร้อมแซวต่อว่า แต่ขอเตือนนะ ตลาดตะวันออกกับประเทศโลกใต้กำลังโตเร็วกว่าเพื่อนเก่าอย่างพวกคุณเยอะมาก ไปไม่ทันแล้วอาจจะเสียใจนะจ๊ะ ปูตินยังจิกกัดอุตสาหกรรมรถยนต์ยุโรปแบบไม่ยั้ง รถยุโรปกำลังพังพินาศ อี วี จีนทั้งถูกกว่า ดีกว่าและเร็วกว่าเยอะ ก่อนชวนใครสงสัยมาดูถนนมอสโกสิ ตอนนี้เต็มไปด้วย บี วาย ดี กับ เอ็น ไอ โอ วิ่งกันให้ควันตลบ ส่วนยูเครน ปูตินย้ำแรงๆว่า ระบอบเคียฟไม่ยอมจบสงคราม เพราะถ้าสงครามหยุด ต้องยกเลิกกฎอัยการศึก จัดเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเซเลนสกี้จะแพ้ยับทันที พร้อมชูว่า รัสเซียก็อยู่ในภาวะสงคราม แต่เรายังจัดเลือกตั้งประธานาธิบดีกับเทศบาลได้ปกติ แม้ตะวันตกจะเรียกว่าเลือกตั้งปลอมก็ตาม สรุปสั้นๆแบบปูตินพูดเองเลยก็คือ ถ้ายุโรปยังดื้อไม่กลับมาซื้อพลังงานรัสเซีย ก็เตรียมตัวถดถอยไปต่อไปอีกยาวๆนะครับ ส่วนเราขอไปโตกับจีน อินเดียแล้วกัน ขอบคุณที่ผลักเรามาทางนี้จริงๆ